ตับเฮามันเริ่มสุกแล้วเฮาก็ คนไปใส่กันเลยกับกระเทียมพี่น้องให้มันหอมใส่กันเลยเด้อ ต่อไปก็จะเป็นดอกหอมพี่น้องดอกหอมเทลงไปเลยค่ะทุกคน คือหลายแท้ ดอกหอมเทลงแล้วเราก็จะปรุงเครื่องแล้วค่อยปิดฝาไว้นะพี่น้องให้ดอกหอมมันสุกๆการแขวบ่ดีช่วงนี้ต้องให้มันเปรี้ยวๆใส่รสดีไปพี่น้อง ใส่รสดีใส่ชูรสไป ใส่ซอสหอย ซอสหอยนี่ก็ซื้อแบบขวดใหญ่มาก ขวดน้อยมันหมดไปการมากหลายเทกลงเทกลง อันนี้ซอสปรุงรสพี่น้อง ซีอิ๊วขาวนั่นล่ะว่าผิด ใส่น้ำตาลไปจักหน่อยนึง เพราะว่าดอกหอมเฮามันหวานอยู่แล้วเนาะเฮาบ่ต้องใส่หลายใส่หน่อยเดียว คนให้เข้ากันแล้วค่อยอุบฝาไว้พี่น้องอุบฝาให้มันสุก คนลางคนเพิ่นก็กินแบบกรอบๆเนาะพี่การกินบ่ได้การเจ็บแขวแห้งพี่น้องเอ้ย ทรมานหลาย แขวกระบองข้างหน้าโอ้ มื้อใดดอกหมอสินัดอีกแบบ สมหัวใจอยากถอนให้มันเบิดปากอีหลีคือหมอว่านั่นล่ะ กินหยังก็บ่ได้กินหยังก็บ่ได้ทรมาน ถ้าจะปิดฝาไว้พี่น้อง ปิดฝาให้มันหอมเนาะ ปิดฝาไว้ เปิดฝาออกมาก็สุกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เปื่อยพร้อม สุกเหมาะสำหรับคนฟันไม่ดีว่าซั่นว่า ซิมก่อนพี่น้อง พอดี แซ่บอร่อย ใส่จานได้เลยค่ะทุกคน ใส่จานได้เลย ก็จะมาเอาใส่จานพี่น้อง กินผู้เดียวเฮ็ดบักหลายบัดนี้ เบิดคือเก่าล่ะพี่น้อง บางทีก็จะเก็บไว้ใน ตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวมื้อไปเฮ็ดงานก็ห่อไปนำเนาะ ประหยัดเราบ่ต้องไปซื้อกิน10ยูโร15ยูโรแพง การเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ก็บ่แม่นว่างก ก็บ่แม่นว่าประหยัดจนเกินไปก็บ่แม่นก็เฮ็ดแนวกินอยู่พี่น้องแต่ว่า ก็สิให้ไปกินนำร้านอาหารดูๆพี่การบ่ค่อยได้ไปพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะผัดตับใส่ดอกหอมของเราอุ้ย นี่ค่ะ บางคนเพิ่นว่าโอ้ยจะมันงกบ่แม่นงกก็แบบ ใดมันพอประหยัดได้เฮาก็ประหยัดพี่น้องไปกินตลาดอาหารดูๆกับเงินก็บ่ต่อบ่ทนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆผัดดอกหอมกินกันค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาหามาเบิ่งคลิปให้พี่การเด้อบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ